สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ2สูตร จะมี2สูตรนะครับในคลิปนี้นะครับเอามาฝากกัน ให้เป็นแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรที่นำมาลงนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ หรือเรามาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไรนะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่1ก่อนนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวสถิติสูตรนี้ทั้งหมด6งวดนะครับจะมีผิด1งวด เข้ามา5งวดนะครับงวดที่ผิดนะครับก็คืองวดที่3นะครับงวดที่4เข้ามา3งวดงวดที่4ผิดนะครับ แล้วก็เข้ามาอีก2งวด เรามาดูจากงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามานะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก861 3ตำแหน่งนะครับที่เราเอามาใช้บวกกันงวดแรกนะครับ2บวก9เป็น11นะครับ11บวก7เป็น18นะครับได้เลข8 8ตัวเดียวเพียวๆนะครับผลรางวัลที่ออกงวดนี้861นะครับ เลข8เข้ามาที่หลักร้อยนะครับงวดแรก งวดต่อมานะครับ6บวก9เป็น15นะครับ15บวก6เป็น21นะครับได้เลข1ผลรางวัลที่ออกงวดนี้517นะครับ517เลข1เข้ามาที่หลัก10งวดต่อมานะครับ7บวก1เป็น8 8บวก4เป็น12นะครับได้เลข2ผลรางวัลที่ออก725เลข2เข้ามาที่หลัก10นะครับงวดนี้ งวดต่อมานะครับ5บวก5เป็น10นะครับ10บวก9เป็น19ได้เลข9นะครับงวดนี้ผิดนะครับผลรางวัลที่ออกก็คือ261นะครับ คำนวณได้เลข9ผิดนะครับงวดนี้ งวดที่4นะครับที่ผิด เรามาดูต่อนะครับงวดที่5นะครับ1บวก9เป็น10 10บวก7เป็น17นะครับได้เลข7ผลรางวัลที่ออก750เลข7นะครับเข้ามาที่หลักร้อย แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ0บวก4บวก3นะครับได้7ผลรางวัลที่ออก475เลข7เข้ามาที่ หลัก10นะครับ อันนี้เป็นสถิติ6งวดนะครับเข้ามา3งวดแล้วก็ผิดแล้วก็เข้ามา2งวด งวดล่าสุดนะครับทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ ได้เลข3นะครับ1บวก1บวก1ได้เลข3เรามาลุ้นกันนะครับว่าเลข3นะครับตัวเดียวเพียวๆจะมีมาหรือไม่นะครับจะมาในตำแหน่งไหน ของงวดวันที่16 กย.นะครับ งวดต่อไปเรามารอลุ้นนะครับว่า สูตรนี้จะเดินต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ3ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับหลักแสนบวกหลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่2ก็คือ1 2 3นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่2นะครับสูตรที่2ที่จะเอามาฝากกัน สูตรนี้สถิติ5งวดติดนะครับเข้ามา5งวด งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับ3ตำแหน่งนะครับบวกกันงวดแรกนะครับ6บวก0บวก1นะครับได้7นะครับได้เลข7ผลรางวัลที่ออกงวดนี้นะครับ517นะครับ เลข7เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ งวดแรก งวดต่อมานะครับงวดที่2นะครับ7บวก7เป็น14บวก1เป็น15นะครับได้เลข5ผลรางวัลที่ออก7 2 5นะครับงวดนี้ เลข5เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ งวดที่3นะครับ5บวก5เป็น10บวก1เป็น11นะครับได้เลข1ผลรางวัลที่ออก2 6 1นะครับ เลข1นะครับเข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ9บวก0บวก1นะครับได้10ได้เลข0นะครับ0ตัวเดียวเพียวๆนะครับ จะมาในตำแหน่งไหนนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับงวดต่อมา7 5 0นะครับ750เลข0เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ และก็งวดที่ผ่านมานะครับ0บวก6บวก1นะครับได้เลข7ผลรางวัลที่ออก4 7 5นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับเลข7นะครับเข้ามาที่หลัก10นะครับงวดนี้ อันนี้สถิติ5งวดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ5งวดเข้ามา5งวด ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ1บวก0บวก1นะครับได้เลข2เลข2ตัวเดียวนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ จะมาในตำแหน่งไหนของงวดวันที่16 กย64นะครับ ที่เราจะมารอลุ้นกันนะครับว่าสูตรนี้ยังจะเดินต่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ส่วนตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับของสูตรนี้ หลักแสนนะครับตัวแรกหลักแสนคือเลข1นะครับ ตัวที่2คือหลัก10เลขหน้าครั้งที่2นะครับ หลัก10เลขหน้าครั้งที่2ก็คือ302หลัก10คือเลข0ส่วนเลข1นี่เป็นเลขคงที่นะครับเลข1เลขคงที่ บวก1คงที่นะครับ วันนี้ได้เลข2งวดที่6นะครับจะเดินต่อหรือไม่สถิติ5งวดนะครับที่เข้ามา งวดนี้งวดที่6ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าสูตรนี้ กับสูตร นี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับถ้าเรามาเทียบกันดูนะครับ2สูตร สูตรนี้เข้ามาก่อนนะครับ เรามาเทียบกันจากงวด ที่ออก517นะครับ สูตรนี้ได้เลข 1 สูตรนี้ได้เลข 7 นะครับออก 517 งวดนี้จับคู่กันได้นะครับ 1771 งวดต่อมานะครับสูตรนี้ได้เลข 2 สูตรนี้ได้เลข 5 นะครับออก 725 นะครับจับคู่กันได้นะครับงวดนี้ งวดต่อมานะครับสูตรนี้ได้เลข 9 สูตรนี้ได้เลข 1 นะครับสูตรนี้ผิดนะครับออก 261 นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับสูตรนี้ได้เลข 7 สูตรนี้ได้เลข 0 นะครับออก 750 นะครับจับคู่กันไม่ได้นะครับเพราะว่าสูตรนี้เข้ามาที่หลักร้อยสูตรนี้เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ได้เลข 7 สูตรนี้ได้เลข 7 นะครับได้ตัวเดียวกันผลรางวัลที่ออก 475 นะครับส่วนงวดนี้สูตรนี้ได้เลข 3 สูตรนี้ได้เลข 2 นะครับคนละตัวนะครับจะมาไหมจะมาคู่กัน หรือไม่นะครับหรือจะมา สูตร 1 สูตรใดหรือว่าอาจจะไม่มาทั้ง 2 สูตรนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับส่วนการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจจะนำไปใช้ ก็พิจารณาตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ ตัวผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะออกตัวไหน ก็คิดหาวิธีเอามาฝากกันนะครับมาแบ่งปันกันเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ